สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องใต้ร่มราชินีใน EP ที่ 7 กันนะคะ ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ หลังจากที่พระราชนัดดาโดนลอบวางยาพิษ ราชินีเลยมาหาซังกุงพระพี่เลี้ยง เพื่อที่จะสอบถามว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้นะคะ ซังกุงบอกว่าพวกเขาจับครอบครัวของนางไว้เป็นตัวประกันค่ะ นางจึงเลี่ยงไม่ได้ และถ้านางบอกราชินีครอบครัวของนางก็จะตายเช่นกัน ราชินีก็ได้เสนอว่าจะช่วยครอบครัวของนาง แต่ซังกุงก็ได้บอกว่าราชินีช่วยครอบครัวของนางไม่ได้หรอก เพราะว่าพวกเขาน่ากลัวกว่าราชินีเยอะ แล้วนางก็ได้กัดลิ้นของตัวเองจนตายไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ องค์ราชินีก็ได้สั่งให้ทหารไปค้นหายาพิษในห้องครัวค่ะ แต่ความซวยก็ไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านั้น ไฟก็ได้ไหม้ตำหนักจุงกุง ซึ่งก็เป็นตำหนักของราชินี แล้วราชินีก็ได้สั่งซังกุงชินคนสนิทว่า ห้ามคนภายนอกเข้ามาในตำหนักจุงกุงโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ทางด้านของพระชายาก็ได้มาขอร้องให้ราชินีส่งตัวของนางกับลูกออกจากวังหลวง นางบอกว่านางได้เสียพระสวามีของนางไปแล้ว นางไม่อยากสูญเสียลูกไปอีก ทางด้านของพระพันปีนะคะ ก็ได้มาต่อว่าฮ่องเต้ที่ยุติการสอบสวนองค์ราชินีที่ลอบสังหารองค์รัชทายาท เหตุใดพระองค์ถึงมั่นใจว่าราชินีจะสังหารองค์รัชทายาทหรือพะยะค่ะ พ่อแม่คนไหนจะฆ่าลูกของตัวเองกัน ถ้าฝ่าบาทเป็นเช่นนี้ข้าจะดึงราชินีออกจากตำแหน่งเอง มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยพะยะค่ะ เคยทำมาแล้วครั้งหนึ่ง ทำอีกครั้ง มันจะเป็นเรื่องยากอะไรสำหรับเสด็จแม่ ถ้าไม่พอพระทัยก็ทรงจะเปลี่ยนกษัตริย์ไปด้วยหรือเปล่า ข้าต้องลงทุนทำถึงเพียงไหนเพื่อให้ฝ่าบาทได้นั่งบัลลังก์นั่นกัน พระองค์ไม่ได้ทำเพื่อลูก แต่พระองค์ทำเพื่อตัวเองไม่ใช่หรือพะยะค่ะ เจ้าก็ต้องการเช่นนั้นนี่ คนที่เริ่มเรื่องนี้ไม่ใช่ข้า แต่เป็นฝ่าบาทต่างหาก ถ้าฝ่าบาทไม่ต้องการเช่นนั้น ข้าก็คงไม่เริ่มด้วยซ้ำ ท่านจะบอกว่าบัลลังก์นี่เป็นของเสด็จแม่หรือพะยะค่ะ แต่กษัตริย์คือลูกนะพะยะค่ะ แต่คนที่ทำให้เจ้าเป็นกษัตริย์ก็คือแม่คนนี้ อนุญาตให้มีกระบวนการแทคฮยอนด้วย มิฉะนั้นข้าจะดึงราชินีลงมาด้วยมือของข้าเอง ทางด้านสามองค์ชายของราชินีนะคะ ด้วยความเป็นห่วงเสด็จแม่ พวกเขาก็เลยแอบไปที่ตำหนักจุงกุง มาแอบฟังเสียงของเสด็จแม่อยู่ที่หน้าประตูค่ะ พอซังกุงเปิดประตูออกมา พวกเขาก็เลยล้มเข้าไปในตำหนัก ราชินีก็ได้ถามว่าพวกองค์ชายมาทำอะไรที่นี่ องค์ชายอิวยองก็ได้วิ่งเข้าไปกอดองค์ราชินี องค์ชายคเยซองก็บอกว่า เห็นไหม ข้าบอกแล้วว่าเสด็จแม่ไม่เป็นอะไร องค์ชายมูอันก็บอกว่าใครกันแน่ที่เป็นห่วงที่สุด พวกเขาก็ได้เถียงกันไปมาสักพัก แล้วองค์ชายคเยซองจึงบอกว่าได้ยินว่าเสด็จแม่ไม่ยอมเสวยอะไรเลย พวกเจ้ามาที่นี่เพราะเป็นห่วงแม่อย่างนั้นหรือ ลูกได้ยินว่าเสด็จแม่เจอเรื่องลำบากที่ลานไต่สวนในวันนี้พะยะค่ะ เรื่องลำบากอะไรกัน โปรดรักษาพระวรกายด้วย นี่เป็นเกี๊ยวไส้เนื้อไก่ที่พระองค์ทรงโปรด มันมีไขมันน้อย ทำให้ย่อยง่ายด้วยพะยะค่ะ พวกเจ้ามาได้จังหวะพอดี ข้ากำลังรู้สึกหิว แล้วราชินีก็ได้คีบเกี๊ยวกิน แล้วก็ได้บอกว่าอร่อยจัง แล้วองค์ชายอิลยองก็ได้ถามราชินีว่าเสด็จแม่ ถ้ามีกระบวนการแทคยอน พวกเสด็จพี่กับลูกจะตายกันหมดหรือพะยะค่ะ ใครบอกเจ้าแบบนั้นกัน ลูกเห็นพวกขันทีพูด เมื่อก่อนตอนที่เสด็จพ่อขึ้นครองราชย์ พวกเหล่าองค์ชายสายตรงก็ตายกันหมด ไม่หรอกตราบใดที่เสด็จแม่คนนี้ยังอยู่ จะไม่มีทางเป็นเช่นนั้น เพราะงั้นไม่ต้องกังวลหรอกนะ เสด็จแม่ไม่กลัวหรือ แม่ก็กลัว แต่พอเห็นเหล่าองค์ชายอยู่ตรงนี้ ข้าก็ไม่รู้สึกกลัวเลยสักนิด ทางด้านขององค์ชายซองนำนะคะ ก็ได้มาบอกฝ่าบาทว่า คนที่นำยาสมุนไพรมา ก็คือลูกเองพะยะค่ะ เจ้ามอบยาสมุนไพรให้หมอหลวงเอง หรือว่ามอบผ่านทางราชินีกันล่ะ พวกเขาบอกว่ายาสมุนไพรพวกนั้นทำให้องค์รัชทายาทตาย ซึ่งแปลว่าเจ้าอาจจะต้องรับผิดชอบทุกอย่าง เสด็จพ่อยาสมุนไพรพวกนั้นไม่มีปัญหา ลูกทำไปเพราะอยากช่วยเสด็จพี่ ลูกจะรับผิดชอบ ลูกจะบอกว่าเป็นคนนำมันมา และจะพิสูจน์ว่ามันไม่ใช่สาเหตุการตาย ลูกจะพาหมอแล้วก็พ่อค้าสมุนไพรมา แล้วพิสูจน์ว่ามันเป็นการจ่ายยาตามตำรับปังซอ มันอันตรายเกินไป ปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เจ้าไม่ต้องยุ่ง นี่เป็นคำขอร้องในฐานะของพ่อ ไม่ใช่กษัตริย์ แต่องค์ชายซองนำก็ไม่ยอม เขาได้บอกว่าลูกไม่อยากเป็นน้องชายที่ฆ่าพี่ชายพะยะค่ะ ตัดภาพมาที่องค์ราชินีค่ะ ได้มีทหารมารายงานเรื่องของพระพี่เลี้ยงของพระราชนัดดาว่า นางเข้ามาในวังหลวงจากการแนะนำของอัครมหาเสนาบดี เริ่มทำงานเป็นนางกำนัลที่ตำหนักพระพันปี และก่อนที่จะมาถวายการรับใช้พระราชนัดดา นางก็เคยดูแลองค์ชายซิมโซมาก่อน จึงระบุได้ยากว่าใครเป็นคนสั่งการนางพะยะค่ะ และผลการตรวจห้องเครื่องหลวงไม่พบปฏิกิริยาของยาพิษเลย ราชินีก็คิดว่าอย่างน้อยต้องสืบให้ได้เบาะแสอะไรสักอย่างสิ ปล่อยเอาไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว ทางด้านของอัครมหาเสนาบดีพ่อของสนมฮวัง ก็ได้บอกกับนางว่า ราชินีเป็นหนูติดกับดักแล้วพะยะค่ะ ตอนนี้คงหัวหมุนเรื่องพระราชนัดดา ท่านคิดว่าองค์ราชินีจะไปพบหมอหลวงควรหรือไม่เจ้าคะพะยะค่ะ เท่าที่ข้าดูแล้ว นางคงต้องทำเช่นนั้น แต่ข้าจะคอยดักทางนางเอง ทางด้านของพระพันปีนะคะ ก็ได้เรียกซังกุงชินไปพบ นางจะสอบถามเรื่องที่ราชินีไปพบกับอดีตพระมเหสียุน ซังกุงชินจึงบอกว่าหม่อมฉันไม่ทราบเพคะ ถึงนางจะโดนซังกุงของพระพันปีตบ นางก็ยืนยันว่านางจะไม่มีวันทรยศองค์ราชินีเด็ดขาด แล้วก่อนที่นางจะกลับก็แอบได้ยินพระพันปี สั่งให้คนตามหาแม่นางที่ชื่อว่ามักละยอค่ะ และยังได้กำชับอีกว่ารีบหาให้พบก่อนที่จะตกไปอยู่ในมือของราชินี แล้วเรื่องของมเหสียุน พระพันปีก็ไม่กล้าพูดในการสืบสวน ซังกุงก็ได้นำสิ่งที่ได้ยินมาบอกกับราชินีทั้งหมดค่ะ แล้วในคืนก่อนวันไต่สวน ราชินีก็ได้ออกไปพบหมอหลวงควร แต่ก็ได้ถูกอัครมหาเสนาบดีขวางเอาไว้นะคะ แต่พระสนมก็ได้เข้าไปพบหมอหลวงควร นางจึงบอกให้เขาอดทนอีกนิด อีกไม่นานก็จบแล้ว ทางด้านขององค์ชายซองนำนะคะ ก็ได้ออกไปนอกวังหลวง เพื่อไปตามหาหมอโทจี แต่ก็พบว่าหมอโทจีได้ออกเดินทางไปแล้ว เมื่อไม่นานมานี้เพราะโรคระบาดได้สิ้นสุดลงแล้ว ไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องอยู่ที่นี่ต่อไปค่ะ องค์ชายซองนำก็ได้มาที่ร้านขายยา ก็พบว่าย้ายไปแล้วเช่นกันนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ทางวังหลวงการไต่สวนก็ได้เริ่มขึ้น ฝ่าบาทจึงได้ถามถึงองค์ชายซองนำ แต่ก็ยังไม่มีวี่แววใดๆเกิดขึ้น แล้วองค์ชายซองนำก็ได้มาหาคนที่เขาเคยให้ตามหาหมอโทจีให้กับเขานะคะ องค์ชายซองนำได้ชักดาบจ่อที่ชายคนนั้น แล้วถามเขาว่าเจ้าตอบข้ามาว่าตอนนั้นเจ้าตามหาหมอโทจีได้อย่างไร ตอบมา เขาจึงตอบว่าท่านหมอโทจีจะใช้โสมสดจากโรงหมอยาแห่งเดียวเท่านั้น องค์ชายซองนำก็ได้ไปตามหาหมอโทจีหน้าที่แห่งนั้น แต่ว่าหมอโทจีก็ได้เห็นเข้าซะก่อน จึงหลบไปทางอื่น แล้วในวังหลวงก็ได้เริ่มการไต่สวน หมอหลวงควรก็ได้สารภาพว่าได้ยาสมุนไพรนั้นมาจากราชินี แล้วราชินีนางก็ยอมรับว่าจริง แต่นางก็เห็นว่ายาสมุนไพรนั้นไม่ได้เป็นอันตรายไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้องค์รัชทายาทตายได้ ถ้านางรู้ว่าสมุนไพรนั่นมันอันตรายถึงเพียงนี้ นางจะไม่ยอมให้องค์รัชทายาทลูกชายสุดล้ำค่าของนางได้กินเป็นอันขาด หม่อมฉันได้รับยาสมุนไพรนั่นมาจากพระชายา คนที่เป็นห่วงองค์รัชทายาทยิ่งกว่าใคร และก็เป็นคนที่หม่อมฉันเชื่อใจที่สุดเพคะ แล้วฝ่าบาทก็รับสั่งให้ตรวจค้นตำหนักของพระชายา แล้วก็ได้พบว่ามีสมุนไพรมาจากภายนอกจำนวนหนึ่ง พระชายาก็ได้บอกว่า สมุนไพรพวกนี้นางได้มาจากในวังหลวง พอตรวจสอบจากบันทึกก็ไม่มีบันทึกใดๆในสำนักพระโอสถหลวง แล้วพระชายาก็ได้ถามองค์ราชินีว่าเหตุใดถึงทำกับหม่อมฉันเช่นนี้เพคะ ราชินีจึงบอกว่าพอเถอะข้าก็ไม่มีทางเลือกอื่นเช่นกัน ทุกคนในนั้นต่างก็พากันอึ้งทำอะไรไม่ถูก ฝ่าบาทจึงบอกว่าจบการไต่สวนเพียงเท่านี้ ในท้องพระโรงนะคะ เหล่าขุนนางที่นำทีมโดยอัครมหาเสนาบดี ก็ได้เสนอให้ปลดองค์ราชินี และก็ขับไล่พระชายารวมถึงพระราชนัดดา แต่ฝ่าบาทก็ยืนการที่จะไม่ปลดองค์ราชินีค่ะ และทรงกล่าวว่าใต้เท้าฮวังวอนฮยอง ท่านอยากจะสังหารพระราชนัดดาขนาดนั้นเลยหรือ ต้องสังหารเด็กคนนั้นด้วยท่านถึงจะสบายใจขึ้นใช่ไหม แล้วฝ่าบาทก็ลุกออกไปจากห้องโถง แล้วในขณะที่ฝ่าบาทได้มาฝึกดาบที่ป่าไผ่ องค์ชายซองนำก็ได้มาบอกว่า เสด็จพ่อไม่ใช่ฝีมือของพระชายาพะยะค่ะ ฝ่าบาทจึงบอกว่าเจ้าบอกว่าเจ้าเป็นคนนำมา แต่ราชินีบอกว่าพระชายาเป็นคนนำมันมา ความจริงคืออะไรกันแน่ แล้วข้าต้องเชื่อใครกัน ลูกเป็นคนนำมันมาพะยะค่ะ แล้วไหนล่ะพยานที่เจ้าบอกว่าจะพามาก่อนการไต่สวน ทั้งหมอและร้านยาได้ย้ายไปแล้วพะยะค่ะ แต่ว่าลูกจะพยายามตามหามาให้ได้ ฝ่าบาทจึงบอกว่าเรื่องมันจบไปแล้ว องค์ชายจึงบอกว่าจะให้มันจบแบบนี้ไม่ได้พะยะค่ะ เหตุใดเสด็จพ่อถึงได้ยอมแพ้เช่นนี้ แล้วฝ่าบาทก็ได้ฟันดาบไปจ่อที่คอขององค์ชายซองนำ เจ้ากล้าดียังไงถึงได้มาสอนข้าที่เป็นกษัตริย์ ไม่ใช่ข้าที่ยอมแพ้ แต่เจ้าปล่อยให้โอกาสหลุดมือเองต่างหาก เจ้าคิดว่ากษัตริย์จะทำทุกอย่างได้อย่างนั้นหรือ องค์ชายจึงบอกว่าหากกษัตริย์ทำไม่ได้ แล้วใครกันที่ทำได้ล่ะพะยะค่ะ แล้วองค์ราชินีก็ได้มาขอพบพระพันปีในตอนดึกนะคะ นางใช้การตายขององค์รัชทายาทของพระมเหสียุนมาต่อรองกับพระพันปี โดยนางก็ได้เรียกตัวของอัครมหาเสนาบดีมาพบพระพันปีด้วยเช่นกันค่ะ โดยนางขอให้อัครมหาเสนาบดีหยุดเดินหมากแต่เพียงเท่านี้ แล้วนางจะยอมให้มีกระบวนการแท็กฮยอน เพราะมันเป็นจุดประสงค์ของพระพันปีกับอัครมหาเสนาบดีอยู่แล้วค่ะ แล้วพระนางก็ได้ขอให้ปลดพระชายาและพระราชนัดดาเป็นสามัญชนแทนนะคะ แล้วให้ไปอยู่นอกวังหลวง แล้วถ้าหนึ่งในองค์ชายของราชินีไม่สามารถเป็นองค์รัชทายาทผ่านวิธีแท็กฮยอนได้ นางก็จะยอมลงจากตำแหน่งราชินีเองค่ะ พระพันปีก็ได้บอกว่า เจ้าจะยอมสละลูกสะใภ้กับหลานตัวเองเพื่อรักษาตำแหน่งราชินีของตัวเองเลยหรือราชินีจึงบอกว่าเพคะ ถึงหม่อมฉันจะสูญเสียแขนและขา แต่ว่าหม่อมฉันก็ต้องปกป้องศีรษะและหัวใจสิเพคะ และในวันที่เนรเทศพระชายาและพระราชนัดดาก็ได้มีเหล่าองค์ชายเดินมาส่งด้วย และก็ได้มีเสียงนินทาของพวกซังกุงว่า องค์ราชินีไม่เสด็จมาทอดพระเนตร นางสั่งปลดพระชายาเพื่อรักษาตำแหน่งของพระองค์เอง แล้วองค์ชายซองนำก็ได้วิ่งมาแกะเชือกออกจากมือของหลานชาย และได้บอกว่าเจ้าไม่ได้ทำอะไรผิดทั้งนั้น รอก่อนนะ ข้าจะพาเจ้ากลับมาให้ได้ และในระหว่างทางนะคะ องค์ราชินีก็ได้ช่วยพระชายากับพระราชนัดดาได้ทัน ก่อนที่จะถูกพวกของอัครมหาเสนาบดีฆ่าตายค่ะ พออัครมหาเสนาบดีรู้เข้า เขาก็โมโหมากมาย ทางด้านของราชินีก็ได้บอกกับพระราชนัดดาว่า อยู่ที่นี่เจ้าจะปลอดภัย เจ้าไม่ต้องกลัวอะไร วิ่งเล่นให้เต็มที่ และหัวเราะเท่าที่พอใจได้เลย ทางด้านองค์ชายซองนำก็ได้ยืนยิ้มอยู่หน้าประตู ความจริงแล้ว องค์ชายซองนำไม่พอใจ ที่ราชินีขับไล่พระชายากับพระราชนัดดา เขาคิดว่าเสด็จแม่ทำเพื่อปกป้องตำแหน่งของตัวเองเท่านั้น องค์ราชินีจึงบอกว่าข้าจะพาพวกเขากลับมาวังหลวงอีกครั้ง แต่เจ้าต้องร่วมมือกันกับข้า ทรงหมายถึงอะไรหรือพะยะค่ะ คัง เจ้าจะดำรงตำแหน่งแทนพี่ชายของเจ้าได้หรือไม่ ข้าหมายถึงเจ้าต้องขึ้นเป็นองค์รัชทายาท องค์ชายซองนำจึงตอบตกลง ลูกจะลองดู ถ้ามันทำทุกอย่างกลับคืนดังเดิมได้ แม้จะต้องเดิมพันด้วยอะไรก็ตาม ลูกก็จะเป็นองค์รัชทายาทให้ได้ ทางด้านของหมอหลวงขวรก็ได้ออกจากวังหลวง โดยทิ้งจดหมายให้องค์ราชินี โดยมีใจความว่ากระหม่อมไม่มีหน้าพอจะพบพระองค์ จึงได้จากไปพะยะค่ะ กระหม่อมทนการทรมานไม่ได้ จึงได้สารภาพออกไป แต่ทว่ากระหม่อมก็ทราบดีว่าองค์รัชทายาทไม่ได้ตายเพราะยาสมุนไพรจากภายนอกพะยะค่ะ กระหม่อมต้องขออภัยที่ปกป้องพระองค์ไว้ไม่ได้ และในซีรีส์ก็จะได้เห็นว่าหมอหลวงได้มาเจอกับหมอโทจี และก็ได้ทักทายท่านหมอโทจี ไม่พบกันนานเลยนะครับท่านหมอ ซังกุงก็ได้รายงานอีกว่า หมอหลวงขวรไม่ได้มีแม่ที่ชราภาพเพคะ แล้วองค์ราชินีก็ให้ซังกุงไปสืบประวัติของหมอหลวงขวรให้ละเอียด ตัดภาพมาที่ฝ่าบาทที่กำลังคิดถึงคำพูดของราชินีว่าฝ่าบาทต้องกอบกู้ความหมายที่แท้จริงของแท็กฮยอนคืนมา เดิมทีแท็กฮยอนคือการคัดเลือกผู้ที่คู่ควรที่สุดไม่ใช่หรือเพคะ ไม่ใช่คัดเลือกตามความต้องการของเหล่าเสนาบดี แม้ข้าจะเป็นกษัตริย์ที่เหล่าขุนนางแต่งตั้งขึ้นมา แต่ข้าก็อยากเป็นกษัตริย์ที่เกรงกลัวราษฎร ไม่ใช่เหล่าขุนนาง ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมา 20 ปีแล้ว แต่หม่อมฉันก็ยังจำคำพูดนี้ได้เพคะ ตอนนั้นหม่อมฉันคิดว่าผู้ชายคนนี้ช่างเท่จริงๆ แต่ว่าองค์ชายคนอื่นๆที่ไม่ใช่ลูกๆของเราอาจจะได้เป็นรัชทายาทก็ได้นะ เพคะ อาจจะเป็นเช่นนั้น แต่หม่อมฉันก็เชื่อในตัวลูกๆของเราเพคะ แต่ถ้าองค์ชายองค์อื่นๆได้ตำแหน่ง หม่อมฉันก็ต้องยอมรับมันเพคะ แต่ทว่าโปรดทำตามที่หม่อมฉันขออย่างหนึ่งนะเพคะ โปรดทรงคัดเลือกองค์ชายที่คู่ควรโดยตัดสินจากความสามารถจริงๆ ให้เป็นองค์รัชทายาทด้วยเพคะ แล้วฝ่าบาทก็ได้บอกกับเหล่าขุนนางว่าจะมีการคัดเลือกองค์รัชทายาทด้วยวิธีแท็กฮยอน องค์ชายทุกคนมีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือก ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นองค์ชายสายตรงหรือไม่ แต่ทว่าข้าจะเป็นผู้ตัดสินวิธีในการคัดเลือกเอง แต่อัครมหาเสนาบดีก็ได้คัดค้าน ฝ่าบาทจึงบอกว่าแท็กฮยอนคือการคัดเลือกผู้ที่คู่ควรมิใช่หรือ ไม่ใช่การคัดเลือกตามที่พวกท่านต้องการ ทำไมข้าพูดอะไรผิดไปหรือไง อัครมหาเสนาบดีจึงพูดไม่ออก แต่ก็ได้มีเสนาบดีบางคนที่ทำหน้าพอใจรวมถึงขันทีด้วยค่ะ ทางด้านขององค์ชายโบกอมก็ได้เข้าพบพระพันปี องค์ชายได้คืนหนังสือตำราเคล็ดลับการอบรมเชื้อพระวงศ์ให้กับพระพันปี พระพันปีจึงได้ถามองค์ชายว่าทำไมถึงเอามาคืนให้ข้าล่ะ หรือว่าเจ้าคิดว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ช่วยเจ้าในการเป็นรัชทายาท องค์ชายจึงตอบว่าใช่ เสด็จพ่อขึ้นเป็นองค์รัชทายาท พ่อมีพระชนนีเช่นเสด็จย่าพะยะค่ะ เหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้เสด็จพ่อขึ้นครองบัลลังก์ได้ เพราะเขาเป็นองค์ชายที่มีความสามารถและมีคุณสมบัติคู่ควรที่สุดพะยะค่ะ ท่านช่วยทำเช่นนั้นกับกระหม่อมด้วยพะยะค่ะ แล้วราชินีก็ได้มาบอกเหล่าสนมว่าจะมีการคัดเลือกรัชทายาทจากกระบวนการแท็กฮยอนเกิดขึ้น ซึ่งเหล่าสนมต่างก็ตื่นเต้นกันใหญ่ ถามราชินีว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ ราชินีจึงตอบว่ามันเริ่มไปแล้วล่ะ หลังจากที่เหล่าองค์ชายโดนพาเข้าไปในป่าจนครบแล้วนะคะ เสนาบดีก็ได้แจ้งกับเหล่าองค์ชายว่าเราจะเริ่มการแข่งขันเพื่อคัดเลือกองค์รัชทายาทและแจ้งกติกาว่าให้เหล่าองค์ชายจงไปให้ถึงเส้นชัยก่อนที่นาฬิกาไฟจะไหม้หมดค่ะ คะแนนจะแตกต่างกันไปตามลำดับของผู้ที่ถึงเส้นชัยได้ก่อน และองค์ชายที่ยอมแพ้หรือว่าตกรอบในการแข่งขันจะต้องมารับป้ายชื่อของตัวเองคืน องค์ชายที่สามารถรักษาป้ายชื่อของตัวเองไว้ได้จนถึงที่สุดจะได้เป็นเจ้าของตำหนักดงกุงค่ะ แล้ว EP ที่ 7 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ก็กลับมารับชมกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ แอดมินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ